ก็ ยินดีต้อนรับสู่ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะครับ มันเป็น อุทยานที่ ติดอยู่สองจังหวัดนะครับจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์
ถึงแล้วแต่ว่า
นะครับ
มันมืดหน่อยนึง
ก็ มันอยู่หลังอยู่เหนือ สันเขื่อนสิริกิติ์
สอง
นะครับก็กลายเป็น
หกโมงกว่ามันมืดแล้วเนี่ย
ทะเลสาบไปเลยตรงนี้ เดี๋ยวมันมีชื่อทะเลสาบ
อุทยานแห่งชาติ
ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบภายหลังอีกทีหนึ่ง
น่าน
นะครับตอนนี้มาจุดเช็คอินแล้วเราก็ เข้ามาอยู่ด้านใน แล้วนะครับ ก็
แม่น้ำน่านนะ
คืนนี้ก็ จะพักที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ เดินทางต่อ ไป
อันนี้เป็นแพมัน
สันเขื่อนสันเขื่อนสิริกิติ์ นี่นี่เป็นด้านหลังแต่มันเป็นมุมมืดนะครับ
ตายาย
เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ แต่เราก็นอนกันบนรถนี่นะ ใช้ไม้กระดาน ไม้ประเลดแปะชั้นล่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนบนนี้เราไม่นอนกับพื้นดิน จะทำกับข้าวลงบนพื้นดิน ครับ เนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืน ยามเช้าผมก็พยายามเก็บภาพ ของ ทะเลสาบหลังเขื่อนนะครับน้ำสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อ่าก็เป็นวิวที่สวยมากก็มันจะมีพวกแพ ไอ้ที่ที่เห็นนี่เป็น ของเจ้าบ้าน นะครับ เป็นของเจ้าบ้าน แล้วก็มีอยู่อีกมุมเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะพาลงไปดู นี่ก็เช้า บรรยากาศตอนเช้าก็ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าองศานะ ครับ นี่เรานอนกันแบบนี้ นะสองตายาย ก็นี่มุมมองจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับมันเป็นเดินขึ้นไป อ่ามันเป็นแหลมยาวออกไปในทะเลสาบ นะครับ มุมมองจากด้านล่าง นะครับ ก็ เป็นจุดที่น่าจะมาพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยครับมันเป็นป่าเต็งรังนะครับป่า พวกมาป่าพวกเนี้ยก็ น่าอยู่ นะครับ มันติดอยู่ สองจังหวัดนะครับ ติดอำเภอน้ำปาดด้วยนะ ครับ เส้นทางที่เรามาก็จากอุตรดิตถ์ก็ สี่สิบห้า กิโล นะครับผมวัดดูแล้ว สี่สิบห้า กิโลก็มาถึงอุทยานลำน้ำ น่านได้เลยนะครับ นี่ส่วนนู้นนะที่เห็นอยู่นะครับ นั่นแหละ แต่มันยังส่องไม่ถึงมันจะ เราก็จะเห็น แพนั่นนะนะ มันมีแพ นะครับคืนเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวมารอบรอบรอบหน้า ก็จะนอนแพได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไป สันเขื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ